เราจะมาดูเต่าที่เราเลี้ยงไว้นะคะ อยู่สวนนะทุกคน จะมีชื่อว่าแซมมี่ น้องเล็กกว่าเพื่อนเลยแซมมี่ ชื่อแซมมี่นะคะ ตัวเท่านี้ แล้วก็ต่อมา น้องทองเพชรตัวนี้นะคะ ขนาดกลางชื่อทองเพชร ทองเพชร นี่นะคะ ทองเพชร ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เฮงเฮง ตัวนี้ชื่อเฮงเฮง ด้านหลังจะปูปูหน่อย ตัวนี้จะเป็นเฮงเฮง ตรงนี้ จะจำได้ ชื่อเฮงเฮง ตัวนี้นะคะ เฮงเฮง เฮงเฮงค่ะ เฮงเฮง ตัวใหญ่ประมาณใหญ่กว่ามือนะ เฮงเฮง ไปไหน ปังปัง ปังปัง อันนี้จะชื่อปังปังนะคะ ปังปัง ปังปัง ชื่อปังปังนะคะ ตัวนี้ มีห้าตัวนี้นะคะ เตี้ยจะตัว โอ้ ใหญ่มากค่ะ อันนี้ชื่อมั่งมี ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะทุกคน ว้า ชื่อมั่งมี มั่งมีตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย จะประมาณนี้ จะมองไม่ค่อยเห็นมือเลย นี่นะทุกคน หันมาสิ นี่ ชื่อแซมมี่ เล็กกว่าเพื่อนเลยนะทุกคนนะ อันนี้แซมมี่ แล้วก็ทองเพชร ทองเพชรขนาดกลางนะทุกคน ต่อไปก็เฮงเฮง เฮงเฮง ต่อไปก็ปังปัง ปังปัง ต่อไปก็มั่งมี มั่งมี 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 นี่ก็สวนเต่าเรานะคะ สวนเต่ามีต้นกงต้นกล้วย มะละกงมะละกอ